สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูป๊อกและครูโสมอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูป๊อกกับครูโสมจะมาพูดถึงเรื่องอาหารที่มีประโยชน์และอาหารที่ไม่มีประโยชน์นะคะเดี๋ยว เริ่มเลยนะคะ อาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงก็คือเนื้อเนื้อหมู เนื้อไก่ นม เนื้อปลานะคะ ต่อไปก็เป็นไข่ ไข่ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ รับประทานแล้วจะทำให้ ได้โปรตีนสูงทั้งหมดเลย ก็จะมีไข่ไก่ ไข่เป็ดนะคะ แล้วก็ไข่นกกระทา ไข่ ก็สามารถเอาไปทำเป็นอาหารที่อร่อย อย่างเช่นทำเป็นไข่เจียว ไข่ตุ๋น ยำนะคะ และต่อไปเป็นถั่ว ถั่วเด็กๆก็ควรไปต้ม หรือว่าเอาไปคั่ว เวลาเด็กๆจะรับประทาน เด็กๆก็ควรแกะก่อนนะคะ เปลือกถั่วออกมานะคะ แล้วก็ค่อยรับประทานนะคะ ต่อไปเป็น ผลไม้ แล้วก็ผัก ผักผลไม้ เด็กๆรับประทานเข้าไปจะได้วิตามิน ซีนะคะ แล้วจะทำให้เด็กๆขับถ่ายได้สะดวกนะคะ ผลไม้กับผักมีประโยชน์มากเลย ทานมากๆจะทำให้ผิวสวยนะคะ ต่อไปเป็น น้ำผลไม้ น้ำผลไม้เนี่ยได้จากผลไม้สดนะคะ พอเด็กๆรับประทานเข้าไป เด็กๆก็จะได้รับวิตามินซีที่มากนะคะ ได้รับวิตามินซีมาก ค่ะ ต่อไปพบกับครูโสมเลยค่ะ
ต่อไปเป็นโทษของอาหารที่ไม่มีประโยชน์นะคะ อาหารที่ไม่มีประโยชน์ก็คืออาหารที่ไม่มีคุณค่าทางโภชนาการค่ะ ถ้าเด็กๆทานไปเยอะๆ อาจจะทำให้เด็กๆปวดท้อง เป็นโรคอ้วน ในอนาคตได้นะคะ ตัวอย่างอาหารที่ไม่มีประโยชน์นะคะ ภาพนี้เป็นภาพของขนมกรุบกรอบค่ะ ขนมเป็นขนมที่เด็กๆชอบทานกันมากมายนะคะ ในขนมกรุบกรอบนี้แฝงไปด้วยอันตรายเยอะแยะนะคะ เพราะว่า มีเกลือ มีผงชูรส แล้วก็ผ่านการทอดมานะคะ ถ้าเด็กๆทานไปเยอะๆ ทำให้เด็กๆอิ่ม แล้วก็ไม่อยากอาหารชนิดอื่น แล้วทำให้เด็กๆขาดสารอาหารได้นะคะ ต่อไปภาพนี้เป็นภาพลูกอมหลากสีนะคะ เด็กๆเคยเห็นข่าวไหมคะ ที่มีเด็กคนหนึ่งไปทานลูกอมเยลลี่ลูกตาแล้วก็ปวดท้องค่ะ ในตลาดเดี๋ยวนี้เราเจอลูกอมหลากสีที่มีสีสีสันสดสวยอย่างนี้เยอะแยะมากมาย เราไม่ควรจะซื้อมาทานนะคะ เพราะว่าในลูกอมนี้แฝงไปด้วยอันตรายทั้งนั้นเลยค่ะ ต่อไป อันนี้เป็นภาพน้ำน้ำอัดลมนะคะ อันนี้เด็กๆทานกันบ่อยมากเลยค่ะ ในน้ำอัดลมนอกจากไม่มีประโยชน์แล้วมีโทษมากมายนะคะ ส่วนผสมในน้ำอัดลมก็จะเป็นน้ำตาลแล้วก็สีเป็นส่วนใหญ่นะคะ เมื่อเด็กๆทานไปเยอะๆทำให้เด็กๆปวดท้อง แล้วก็เป็นโรคอ้วนได้นะคะ
ค่ะ วันนี้ครูป๊อกกับครูโสมก็ มาให้ความรู้กับเด็กๆเรื่องอาหารที่มีประโยชน์และอาหารที่ไม่มีประโยชน์นะคะ เพราะฉะนั้นในแต่ละวันให้เด็กๆเลือกรับประทานอา อาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย จะทำให้ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรงสมบูรณ์ผิวพรรณสวยนะคะ วันนี้ครูป๊อกกับครูโสมก็หมดเวลาแล้วก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ